มามื้อนี้เฮาก็เป็นมื้อวันศุกร์เนาะ เฮาจะได้พาพวกเจ้าไปเบิ่งสวนกล้วยเนาะ ระหว่างไปเบิ่งสวนกล้วยเฮาจะได้เห็นทางไปจะแม่นต้นมันต้นเนาะ มันสะรางนี่แหละ บ้านข้อยเอิ้นมันต้น สวนกล้วยก็อยู่ไกลๆเนาะ เฮาจะไปตัดกล้วย กล้วยกำลังท่วมท้อก็มี ระหว่างมาฮอดสวนกล้วยก็จะเป็นหนองสาใหญ่เนาะนี่ เราจะได้ปลูกบักพริกแคมสา
โอ้ก็เอา กิน
พู้นหมอลำก็มีมาฮอด เสียงหมอลำสิว่อนว่อนว่อนเนาะ แคมสาก็แม่นจะมีปลูกกล้วยอ้อมๆแคมสาเนาะ แคมสาเรา แล้วก็มี
ใส่อูเด้
ทุ่งนา
ผ่านยาง
ปันยาง
เออ
จะเฮ็ดจั่งก็เครียดให้ฮะ
ยานมันเป็นเครียดดอกคือจะเครียดเครียดได้โอ้หนึ่งอย่าง
อู้
เอออู้ไว้ไปซื้อเลขอู้เดี๋ยวก็บ่ไปซื้อเลข
มัน มันเป็นแก่แล้วเสีย
เดี๋ยวหัวว่าผัวซื้อแม่เราถือเลข
อ่ะเนาะ
เออแก
ไฟถือถือไล่ไปไหน
ก็ซื้อแม่เอา
ห้าพัน
ถือไล่ไปไหนฮะ
ห้าพัน
ถือซ้ำ
ห้าพัน
หาพันกูละถือ
มังมันออกบางหนึ่งบ่
เออ
โอ้ยจะซื้อแหวะซื้อแหวะหูสิบพัน
แล้วเราเอาเงินบ้าน เราเอาเงินเมื่อวาน
ว่าแหวะบ่มีเงินนะก็มีเงินซื้อ
โอ้ไม่มีหน่อไม้เว้ย
ซื้อแหวะหูสิบพัน
เฮ้ยหน่อไม้
ก็บ่ออก
แมงมัน
ราคามัน
แล้วเราก็มาเห็นกอหน่อไม้เนาะ ก็มีแต่แหนงใหญ่ๆแล้วก็พอดีแกงเลยเนาะ
เฮ้ยแมงถอยสั่งมันมาใหญ่มันอยู่น้องว่านะมันน้อง
แกงเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวแล้วกันเอาเองนี่น้อง
มาเบิ่งเขาอูตัดกล้วยเนาะ ก็มาเบิ่งร่วงร่วงร่วงพี่น้องร่วงร่วงร่วง
ซื้อแหวะ
ร่วงกล้วยเนาะ
พันก่อนแล้วจะแหวะจะออกราคาห้าเจ็ดโอ้
เฮ้ยกล้วยกู
ฮะ
ใส่กล้วย
มันบ่ได้ถือขากล่องมานำเนาะ ก็เลยจะลำบากหน่อยหนึ่งเบิ่งกระดวง
ไล่ไล่บ่ไว้ว่า
ไปประมาณสักตาหนึ่งเลยละ
โอ้ยผมอะไรบ่ไอ้แค่เป็นยังบ่หานี่มา
หนาวหนาวโอ้ยแค่ลงมาอยาก
บ่พอไปอันนั้น ไปหนาวเอง มีตรงหน้าบู
อันนี้เป็นดวง ออกจากกกกล้วยนะพี่น้อง ตกจะ เขามาตัดกล้วย เจอก้อนใหม่ก็พอได้แกงเนาะ มันจะตีนะถอกก็นั่นจุนั่น หลาย
โอ้มีเรื่องโอ้เปล่า
มาหอดนี่ก็เห็นลิงกินกล้วยเนาะ
ฮะ
เห็นลิงกินกล้วย
กินก้อนจะไปแล้ว โอ้ย โอ้ ลงเสว่าลงเพชรลงไล่อีแม่วะแม่เนื้อเอ้ยแกงลงเสแล้วลง เดินได้คือว่า นี่โทรศัพท์
พี่น้องเห็นบ่ลิงกินกล้วยช่องสามคนขอยก็สิกินคือกันนะข้อย